เพื่อความฮาคุณจะยิ้มทั้งเรื่อง อย่างนี้ทั้งเรื่อง
พี่นะครับอันนี้เป็นกล้องเบื้องหลังนะครับ
กล้องเบื้องหลังก็ต้องอย่างนี้ป่ะ
อ่า นี่ หันมายิ้ม หนึ่งสองสามมา
แฮ่แฮ่แฮ่ ซื้อบ้านฮะต้องไปผ่อนบ้านฮะช่วงนี้หนักหน่วงหนักหน่วงเราไม่เคยเล่นหนังตลกแนวเนี้ยไม่เคยก็เลยอยากลองสักครั้งตั้งแต่รับงานมาอันนี้น่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้วนะถ้ามีอะไรผมก็ถามพี่เท่งตลอดเจอผีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไหมเอาใหญ่ใหญ่ใหญ่เล่นใหญ่เลยไหม <laughs> พี่อ้ำอ่ะผมว่าพี่อ้ำอ่ะน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าผมผมว่าแค่เป็นคนตลกนะแค่เป็นคนตลกอีนาคมึงเล่าเรื่องนี้
ไม่รู้เรื่องจะพูดไงแล้วเหมือนกันรู้เรื่องจะพูดไงแล้วเหมือนกัน
เซนส์เรื่อง comedy แกดีนะหัวไวใช่